สวัสดีจ้านะคะ ออกมาเดินเล่นข้างนอกเนาะทุกคน <laughs> นะคะ ฝนก็หยุดตกแต่ก็ลิ่นๆอยู่จ้ะพี่น้องค่ะบ่เป็นหยังเนาะเฮาย่างเล่นออกกำลังกายนะคะ เย็นๆหนาวๆขนคิงดากลุกค่ะพี่น้องนะคะ สบายๆนะคะ นี่นะคะเบิ่งดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนห้าโมงสิบแปดนาทีนะคะ ตอนนี้ห้าโมงสิบแปดนาทีแล้วนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสี โอ้ วันนี้ทิ้งกระดาษนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขยะมาทิ้งนะคะ อ่า รถขยะก็จะมาเก็บพรุ่งนี้นะคะ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนะคะ สวยงามเหมือนเดิมเนาะ จะลงไปเกาะนิดนึงนะคะ ไปเกาะแกะนะคะ <laughs> ต้นไม้ก็เริ่มเป็นสีเหลืองเอิ่มๆเกือบจะทุกต้นแล้วนะคะ ทุกคนนะ เสียงค่อยไปก็ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ สีเบาแห้งๆนะคะ <laughs> นี่นะคะ ต้นไม้มันสวยมากนะคะ มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ สวยตามฤดูกาลนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ โอ้ย ข่อยก็มือสั่นเลยพี่น้อง เขาก็คือกินแล้วเนาะนะคะ แกงบักอื้อนะคะ แกงกะทินะคะ แกงฟักทองกะทินะคะ แกงกะทิใส่ฟักทองนะคะ ใส่ บ่ก็โอเคอยู่พี่น้อง เขากินไปเบิดถ้วยหนึ่งนะคะ ไปค่ะทุกคนนะคะ เนาะ เดินไปทำคลิปทำแคปนะคะ เดี๋ยวขากลับเราจะแวะเอาแอปเปิลนะคะ ขากลับเราจะแวะเอาแอปเปิลนะคะ นะคะ ต้นประจำตำแหน่งของตี๋มายนะคะ แอปเปิลนะคะ กรอบอร่อยเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ยังเหลืออยู่นะคะ ทุกคนนะคะ ลมกับพัดแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ลมพัดแห้งนะ เห็นปะ ใบปลิวหมดแล้วนะคะ เหลือแต่หน่วยมันแบบนี้ นะคะ ห้าโมงนะคะ ห้าโมงยี่สิบห้าแล้วนะคะ โอเคเนาะ เดินไปชมวิวไปนะคะ พี่น้องนะคะ แดดอ่อนๆ แดดแทบจะบ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย นะคะ เรา เราต้องขยันทำคลิปนะคะ <laughs> เผื่อมันจะผ่าน อ่า เผื่อมันจะครบ อ่า สี่พัน ชั่วโมงแล้วทุกคนเนาะ เราเป็นคนว่างงานนะคะ YouTube ก็เป็นงานอีกงานหนึ่งนะคะ ของตี๋มายกับตี๋น้อยเนาะ อ่า ถ้าชั่วโมงครบแล้วเราก็คิดว่าจะเปิดสร้างรายได้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยดันนะคะ ช่องตี๋มายโนเวย์ให้หน่อยเด้อนะคะ เป็นกำลังใจให้ตี๋น้อยกับตี๋มายนะคะ โอ้โห หนาวมากนะคะทุกคน ตอนเดินไม่เท่าไหร่นะคะ แต่มาถึงเนี่ยสิหนาวจิ๊บเป๋งเลย ตี๋มายไม่ได้ใส่ขายาวมาค่ะมานะคะทุกคนนะคะ ใส่แบบชุดแม่บ้านนะคะ <laughs> นะคะ สบายสบายพี่น้องนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว มัดสายรองเท้ากันพี่น้อง โอ้น้ำขึ้นเยอะเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ ไปค่ะ เดินทางนะคะ โอ๊ยตายแล้วพี่น้อง โทษขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะตื่นมาอาบน้ำนะคะ รอเพื่อนๆนะคะ <laughs> รอขึ้นไลฟ์สดเพื่อนๆนะคะ ให้เห็นหน้าเห็นตากันเนาะ เห็นหน้าเห็นหนวดกัน เออ สิเอียงจักหน่อยเด้อพี่น้องข่อยละ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออ โอเคนะคะ จะพยายามภาพอู้อันนี้ภาพนี้สวยมากเลยนะคะ ทุกคนนะ ดูสิ นี่นะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง again นะคะ เสียงน้ำนะคะ ทุกคน นี่นะน้ำไหลแรงมากเลยนะคะ เพราะว่าฝนมันตกทุกวันเลยนะคะ ตี๋มายชอบวิวนะคะ เราก็มาดูวิวถ่ายวิวให้ดูนะทุกคน บรรยากาศมันก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ อาจจะพูดไม่ค่อยท่องนะคะ <laughs> อาจจะพูดไม่ชัดนะคะ โอ้ ตรงนี้วิวนี้สวยมากเลยนะคะ ทุกคนนะ เราจะถ่ายให้ดูลงไปไกลๆมันจะได้สวยๆนะคะ นี่นะคะ ต้นไม้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ น้ำขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ น้ำขึ้นเยอะมากๆเลยขอบอกนะคะ นั้นนะคะ ก็จะเป็นฝรั่งนะคะ หน้าหนาวเขาจะออกมาเดินนะคะ ปกติหน้าร้อนเขาจะไปเที่ยวกันนะคะ ไปเที่ยวพัก พัก อ่า พักหยุดยาวเนาะ หน้าร้อนเนาะแต่เนาะ ต้นไม้ต้นนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ใบไม้ก็จะร่วงนะคะ โรยนะคะ เขาไม่ตายนะคะ แต่เขาหลับนะคะ <laughs> แล้วก็ช่วงหน้าร้อนก็สิขึ้นมาใหม่นะคะ ต้นไม้นะคะ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ หน้าร้อนก็อีกแบบนึง หน้าหนาวก็อีกแบบนึงนะคะ อากาศเย็นมากนะคะ ตี๋มายไม่ได้ใส่ ดูฝรั่งจะมองมายนะคะ จะมองตี๋มายว่า อ้าว ไอ้นี่มันไม่หนาวหรือ ทำไมมันใส่ชุดกระโปรงลงมา แล้วก็เสื้อแขนยาวตัวเดียวนะคะ สีทนได้นะคะ <laughs> อุ้ย มีหมาด้วยนะคะ คงไม่ติดเหลืองนะ เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนาะทุกคน นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวตี๋มายจะกลับจับขากล้องกันพี่น้องนะคะ เขาก็จะ <laughs> เขาก็จะมองเรานะคะ เราก็จะถ่ายนะเรา นี่ค่ะ สวยงามเหมือนเดิมเนาะทุกคน ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ โอ้ สวยงามมากๆเลยนะคะ สีท้องฟ้าเป็นสีแดงนะ ฮายฮาย <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ หิมะก็จะลงประมาณนี้นะคะ ก็จะดูความสวยงามนะคะ หมาเห่าแล้วนะคะ <laughs> หมาเห่าตี๋มายนะคะ มันจะกัดหรือเปล่านะคะ ไม่กัดนะคะ เราจะดูนะคะ โอ้โห นกกระยางนะคะ นกกระยางขายาวอ่อนโตนนะคะ นี่นะคะ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ อากาศหนาวแท้พี่น้อง พออยู่ในหอ อ่า อยู่ในบ้านมันก็เป็นร้อนๆนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะ นี่นะคะ โอ้โห แสงนะคะ ครบแปดนาทีก็จะลงนะคะ แปดนาทีจะลงเลยนะคะ สักสิบนาทีนะคะ ขอสิบนาทีนะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ น้ำขึ้นนะคะ ไหลแรงมากๆเลยนะคะ ตี๋มายก็จะอยู่เกาะนะคะ ทุกคน อยู่ในเกาะนะคะ โอ้โห ดูเมฆนี่สวยมากนะคะ ทุกคน มันสวยจริงๆเลยนะคะ ไม่รู้นะ แต่ว่าตี๋มายว่ามันสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะ ขอเก้านาทีแล้วกันนะคะ แล้วตี๋มายก็จะถ่ายรูปนะคะเราก็จะมาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็